สวัสดีจากประเทศอังกฤษจ้าทุกคนจ๋าวันนี้มาอัปเดตผักสวนครัวนะจ้าก็มีใบโหระพาจ้ากำลังเริ่มงามแล้วจ้าทุกคนจ๋ารอแดดจัดๆเนาะจ้าเขาก็จะโตไวยืดเร็วจ้าแล้วก็มีมะเขือเทศหลงมาจ้านี่คือไม่ได้ตั้งใจปลูกแต่ว่าเขางอกในกระถางเดียวกันกับพวกตะไคร้เนาะจ้ะก็เลยได้แยกออกมา อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาไทยจ้ะทุกคนจ๋านี่ ก็เริ่มโตใบสามสี่ใบแล้วจ้ะสี่ห้าใบจ้ะเดี๋ยวต่อไปก็จะมีหนวดเนาะจ้ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะผักสวนครัวในต่างแดนเนาะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นพลูคาวตะไคร้จ้ะเอามาจากไทยแช่น้ำไว้ให้รากงอกก่อนนะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าใบสะระแหน่ อันนี้ของแม่จ้ะดึงถอนรากมันมาเลยจ้ะทุกคนจ๋าแล้วก็เอามาแช่น้ำข้างนอกนี่ก็จะเป็นหอมแขกจ้ะก็จะเป็นผักสลัด หอมแขกนี่คือฉันปลูกตั้งแต่ปีกายแล้วฉันก็เอาแนวมันไว้เนาะจ้ะนี่จ้ะอันนี้ก็เพิ่งลงจ้ะทุกคนจ้ะ